สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ จากคลิปที่แล้วที่ลงเจลลดหน้าอกไปนะคะ ของเมโย เมโยแอบสูลูทเจลนะคะ มีหลายคำถามมากยังไม่ได้ตอบใครเลยวันนี้จะมาตอบที่คลิปนี้เลยนะคะ คำถามแรกถามว่าตัดหน้าอกหรือยังยังไม่ได้ตัดนะคะ ยังไม่ได้ตัดหน้าอกเลย ไม่เคยตัดไม่ได้ตัด แล้วก็ไม่ได้ take ฮอร์โมนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะ ใช้อะไรใช้อันนี้นะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเจลลดหน้าอกค่ะ เจลลดหน้าอกนะคะ มี2สูตรนะคะ ทุกคนสีดำคือสูตรร้อนนะคะ สูตรสีขาวคือสูตรเย็นนะคะ เนื้อเจลจะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ เนื้อเจลจะเป็นใสๆมี2ขนาดนะคะ ทุกคนนี่แบบกระปุกแบบนี้ แบบกระปุกอันนี้30 กรัมค่ะ นี่สูตรร้อนนะสีส้ม แบบกระปุก30 กรัม350 บาทค่ะ แล้วก็แบบขวดข้างในจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะ หัวปั๊มแบบนี้มี2สูตรเหมือนกันนะคะ80 กรัม 80 กรัมนะคะ80 กรัม690 บาทนะคะ มี2ขนาดทุกคนมีแบบกระปุกกับแบบขวดนะคะ ใช้ยังไงนะคะ วิธีใช้ง่ายๆง่ายมากใช้หลังอาบน้ำนะคะ ทุกคนอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ทาที่หน้าอกนะคะ แค่ทาไม่ต้องนวดนะคะ ทาเฉยๆนี่แหละนะคะ สูตรร้อนสูตรเย็นนะคะ ทุกคนสูตรร้อนก็จะเร่งเผาผลาญนะคะ ทาบางๆนะคะ เพราะว่ามันร้อนมันจะแบบไปช่วยเบิร์นอย่างเงี้ยเหมาะ กับ ถ้าก่อนออกกำลังกายทาสูตรร้อนได้ หรือแบบก่อนนอนอะไรอย่างนี้ หรือใครอยากเร่งเผาผลาญก็คือทาสูตรร้อนได้เลย สูตรเย็นก็จะสดชื่นหน่อยนะคะ ทาได้บ่อยตามที่ต้องการนะคะ มันจะเย็นๆเจลเย็นๆสดชื่นสดชื่นหน่อยนะคะทุกคน ปลอดภัยไหมคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ปลอดภัยค่ะ มีอย.มี การค้นคว้าการวิจัย แล้วก็อันนี้เขาขายมาแบบ6 ปีแล้วนะคะ ทุกคน การันตีแบบยอดขาย แล้วก็รีวิวกว่า 6 ปีนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะทุกคน เห็นผลจริงไหม ทำไมบางคนใช้บอกว่าไม่เห็นลดเลย อันนี้ระยะเห็นผลนะคะ ปกติแล้วจะอยู่ที่ 2-4 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับตัวของบุคคลอีกที บางคนอาจจะเดือน บางคนอาจจะ2 เดือน บางคนก็ 4-5 เดือนถึงจะลดแบบใช้ไปเรื่อยๆ อยู่ที่วินัยการใช้ สรีระผิว รูขุมขนกว้างหรือเปล่าละเอียดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ การออกกำลังกาย การทานอาหาร การควบคุมอาหารด้วยนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใช้เป็นประจำสม่ำเสมอมีวินัยลดแน่นอนทุกคน แล้วก็ปลอดภัยราคาจับต้องได้นะคะ